ตอนเอาตอนนั้นได้เลือดนี่
ไม่ถ้าปาดออกจากขาใช่ คักเนาะ
เลือด เบิ่งตับก่อนเบิ่งตับก่อน มาซื้อเนื้อครับ มื้อนี้อยาก อันจุเนื้อครับ นี่ตับล้วนๆครับพี่น้อง เนื้องามๆเลือด เลี้ยงทรงครับเลี้ยงทรงหัวหน้าไป อบรมเดือนหนึ่ง <laughs> ไปอบรมต้องมาเลี้ยงทรงกันครับ เที่ยงนี้ได้กินตับครับ ยังไปถ่ายแล้วไปถ่ายเสียน้ำอ่ะ
โอ้ยท้ายเป็นตัวแต่ละเพื่อเอาตัวบ่หันออกเลย เอามาแรก่อนเตรียมมาแร
มา ได้เนื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มาฮอดสำนักงานเฮาแล้ว
บ่ต้องเฮ็ดหยัง
ตับครับตับ
ตับอย่างเดียว
ตับครับ หอดบ้านตัวนี้ก็ตอนเนื้อ เบิ่งตอนบักใหญ่เลยครับ นี่กันแท่หน้าครับกันแท่หน้า หรืออันยังวะดอกจอกเลยยังจอกมันอีกแบบนึงเนาะ ตัวนี้30ยังแจ๋วครับ30ยังแจ๋ว แจ๋วครับเรียบร้อยเบิด ตัวนี้คือแคบหมูครับ ขึ้นมาเบิ่งแคบหมูครับ กินแคบหมูโซ่ มาบ้านี่ ตับมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาครับมา
น้ำสี
เอาใส่แบบ ตอนงามๆครับ เอาสำนีก่อน มา ตับครับ เอาสิมาโมมครับปัน คุยแจวครับแจวขมๆ <laughs> มือคือจิ้มลงเถอะเนาะบัน เอาตรงนี้ไหม กระแจมา ไปคนละคำคนนึง ตากล่องเข้า กินแคบหมูจำแจวบัน แล้วให้ช่อยเนื้อหาแบบ
หยิบเว้น
เจียมาหยิบเนี่ย เจีย
ราคา2 ล้าน
เอาเร็ว
เอาให้แกะเอาให้แกะ
ตับพี่น้องตับ
ราคา 2 ล้านเจ้า
ตากล่องก็ใส่ นี่
ขาหอดเล็บ
นี่ เป็นยังไงมาสิทายให้
โอ
พอละ
กิน้กินกิน
ย
อืม
จังโมงแล้ว จังโมงแล้ว
5 โมง
ข้าวสบายได้ นี่ เดี๋ยวเอาอีกคำหนึ่งสันตัวนี้ เอาคันแท่หน้านี่ ของแสบนี่ มา
ค่า2 ล้านดิ <laughs> โอ้ย
เด็ดอีหลีพี่น้อง ตับเป็นตับ เงือกเงือก
เสียงดังกรอบกรอบ ยินบ่ครับ
มาบอกสองตัว ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ ชมบานพาสวมนะครับ สำหรับมื้อนี้ ได้กินสมใจอยากครับ เหงื่อออกเลย ไม่แห้งหลาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ